Return to party time! Yeah. Return to party time!
จะให้ฉัน ฆ่าคนอีกคนหรือยังไงกัน ริวเคคิโคทันชินโคชินเดน กาโอโซริว เอ็นเรโช
อย่ามาแตะนะ ทำไมทั้งบ๊อบและนัดจังน่ะ ถึงต้องมาสู้จนมีสภาพย่ำแย่แบบนี้ด้วยล่ะ ตอบมาสิ นี่มันเป็นการต่อสู้เพื่ออะไรกันแน่
เล่าให้ฟังสิทุกอย่างเลย เรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเธอแล้วก็มิสเตอร์โอมิ ตอน ความทรงจำ
ยายอายะน่ะ พอถึงเตียงก็หลับปุ๋ยไปเลย คงจะเหนื่อยมากเลยสินะ วันนี้ก็ดึกแล้ว พวกเจ้าเองก็ไปพักผ่อนกันเถอะ
จะให้ทำแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า
เอาละเล่าให้ฟังหน่อยสิ
พวกเจ้า
พี่ เคยเป็นพี่ชายที่ใจดีมาตลอด แต่ว่าต่อมาเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคน ผมเองก็อยากรู้สาเหตุเหมือนกัน หัวหน้าชมรมกรุณาเล่าให้ฟังด้วยเถอะครับ
ทากายานังฮิ สมัยตอนม.3 น่ะ ที่เราได้พบกับมิซึโอมิเป็นครั้งแรก ตัวเราในสมัยนั้นก็แค่อยากจะแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นเอง เหมือนกับดาบอันคมกริบที่คอยบาดทุกคนที่เข้ามาแตะต้อง แค่ขอให้ แข็งแกร่งขึ้น อย่างนั้นเหรอ เจ้าคือคุณชายของตระกูลกาโอคิชิที่เขาลือกันสินะ ฮะ น่าผิดหวังจริงๆ กำลังอยากรู้อยู่เชียวว่าจะเป็นผู้ชายแบบไหนกัน ถ้าเป็นหัวหน้าของเจ้าขยะพวกนี้ ก็พอจะรู้ฝีมือแล้วล่ะ ในเมืองนี้ไม่จำเป็นต้องมีคนที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่สองคนหรอกนะ คงต้องขอให้ถอยไปละ ทากายานางิมิซึโอมิ
ไม่เอาไหนซะเลย เมื่อกี้นี้พูดออกมาว่าแข็งแกร่งที่สุดสินะ ขอโทษด้วยแต่ไม่ใช่ฉันหรอก ฉันรู้จักคนที่แข็งแกร่งกว่าฉันอีก
ไว้ยังไงนะ
ก็พี่ชายของเธอยังไงเล่า นัสเมะมายะ
รู้จักเราด้วยเหรอเนี่ย
อะไรกันจบไปแล้วเหรอ
บ้าจริง ก็เพราะนายเป็นสีผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละ ไง อะไรกันมายะ แพ้หมดรูปอีกแล้วสินะ
ท่านพี่
คุณชิน
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ก็เมื่อวานมิซูโอมิมันโทรมาน่ะ ถามฉันว่าถ้าหากต้องสู้กับเธอจะให้ทำยังไงดี ก็เลยบอกไปว่าไม่เป็นไรหรอกจัดการได้เลย
ท่านพี่
ทีมคาตานะ มิซูโอมิคือคนที่จะเป็นหัวหน้าต่อจากฉันไงจำเอาไว้ด้วยนะเยบ้า
เอ๊ะ
จริงๆเลย ถึงกับต้องเอาโชคุโตเลกิมาด้วยหรือไงเนี่ย
โชกุโตเลกิเหรอ
เป็นของประหลาดที่สืบทอดต่อกันมาในตระกูลนัตสึเมะเนี่ย
แต่ว่าเรื่องร้ายๆแบบนี้ไม่เอาแล้วนะครับ ถึงจะยอมให้ต่อสู้ด้วยโดยไม่ออมมือก็ตามเถอะให้มาชกผู้หญิงแบบนี้มันก็
โอ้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 ยังจะมาปากดีอีกนะเจ้าหนูนี่
อย่าสิครับคุณชิน
คือนั่งสิเดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ฉันยังเดินไหว ฉันกลับคนเดียวได้
ร้องไห้ด้วยนะ น้ำตานองหน้าเลย
ถ้างั้นก็ออมมือให้น่าจะดีกว่าจริงไหมครับ
ช่างเถอะนะเจ้าบ้าปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวได้เวลากินข้าวกลับมาเองละ
ชิน มันเกิดอะไรขึ้นระหว่างความรักของพวกนายพี่น้องเนี่ย มายาน่ะคงจะร้องไห้เพราะนายมาแน่ๆเลยอะนะใช่ไหม
อ่ะหมายความว่ายังไงกัน
ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้ต่อไปดีแล้วอะ
อะไรกันนะแก หมกเม็ดจังเลยเดี๋ยว
แต่ว่าเธอน่ารักมากเลยนะครับ
อ๋อ
ดูเหมือนผม จะคิดจริงจังด้วยซะแล้วสิ
ตอนที่ได้มาพบกันอีกครั้งก็หลังจากนั้นไม่นาน และแล้วก็ถึงฤดูใบไม้ผลิ
พวกเราทั้ง287คนที่มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ ขอสาบานณที่นี้ว่า จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในโรงเรียนแห่งนี้และใฝ่ศึกษาหาความรู้เพื่อให้เป็นเลิศทั้งด้านวิชาการและการกีฬา ตัวแทนนักเรียนใหม่ทากายานางิมิซึโอมิ
นักเรียนใหม่ทุกคนยินดีด้วยที่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ฉันเป็นประธานคณะกรรมการนักเรียนนัสเมชินแต่ว่าชื่อของฉันน่ะช่างมันเถอะ ยังไงก็ตามขอบอกพวกนายรู้เอาไว้เรื่องหนึ่ง โรงเรียนนี้เป็นสวนสวรรค์ รับรองว่าพวกนายจะต้องได้รับวันเวลาอันตื่นเต้นเร้าใจสุดๆเป็นของขวัญจากที่นี่อย่างแน่นอน
เป็นสถานที่ที่ดีนี่ ที่บ้านฉันยังไม่มีต้นซากุระที่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ ถ้าหากฉันไม่ต้องอ่านคำสาบานคงไม่เข้าพิธีปฐมนิเทศหรอก
อย่าเข้ามาตีซี้กับเรานะ บรรยากาศดีๆเสียหมดเลย ท่านพี่นะ บอกว่าในฤดูนี้จะได้ยินเสียงยินดีของพวกมัน แต่เรากลับเห็นว่ามันก็แค่กำลังร่วงโรยไปเท่านั้นเอง ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะเราไม่เห็นจะจำได้เลยว่าวันนั้นเป็นฝ่ายแพ้ ถ้าหากท่านพี่ไม่มาเราก็ยังสู้ไหว มันยังไม่ได้ถูกตัดสินแพ้ชนะหรอกนะอย่าไปถูกใครจัดการซะก่อนล่ะ จนกว่าจะถึงตอนนั้นเราเองก็จะแข็งแกร่งขึ้นเหมือนกัน คอยดูเถอะ
โอ้ย ไปแล้วงั้นเหรอ พวกล่าคาตานะเหรอเนี่ยอย่ามาล้อเล่นนะ
ฮะนี่มัน
ไง ทุกคนมาครบกันหรือยังอ่ะ
หน่วยพิทักษ์คาตานะมากันครบทุกคนแล้วล่ะ
คือคุณบุญชิจิที่นี่มัน
ที่นอนประจำของฉันน่ะ
ฮะหรือว่าเมื่อวานก็นอนที่นี่เหรอครับ
เลิกคิดซะจะดีกว่านะผู้หญิงที่น่ากลัวแบบนั้น
ถูกเห็นเข้าซะแล้วเหรอเนี่ย
ว่าแต่เมื่อวานเจ้าหนูคีโดนเล่นงานสินะ
พวกล่าคาตานะเหรอ
เป็นคนที่สามของเดือนนี้แล้วอ่ะ
พวกเราเองก็เป็นทีมที่มีศัตรูเยอะอยู่นะแต่ไม่ได้มีมานานแล้วนะไอ้พวกที่มาหาเรื่องทะเลาะกับพวกเราตรงๆกันแบบนี้
มันอาจจะไม่ได้ตอบพวกที่ถูกอัดไปหรอกแต่เพื่อท่านชินพอใจ รสชาติของคมดาบน่ะถ้าไม่ลองฟันให้ดูกันแล้ว เจ้าพวกหน้าใหม่ก็คงจะไม่เข้าใจกันหรอกนะ
เกะกะ
เธอคือคุณนัตสึเมะมายะสินะ ช่วยเอาไปส่งให้พี่ชายหน่อยได้ไหม แล้วก็ฝากบอกด้วยนะว่าโรงเรียนนี้ไม่ใช่สวนสวรรค์แต่เป็นนรกต่างหากนับตั้งแต่ฉันคนนี้ได้เข้ามาเรียนนั่นแหละ
เราไม่ใช่กระดานฝากข้อความหรอกนะ
อย่าเพิ่งยัวสิตอนสมัยม.ต้นก็เคยได้ยินชื่อของเธอแล้ว ทุกคนยอมรามือให้ก็เพราะเกรงใจพี่ชายของเธอ เรื่องนี้เธอเองก็คงรู้ดีสินะ
คำพูดเมื่อกี้ ยังกล้าพูดออกมาอีกครั้งหรือเปล่า
อะ อ้าวอะไรกันอะไรกันโกรธอย่างนั้นเหรอโกรธแล้วสินะขอโทษด้วยกันแล้วกันถ้าอย่างนั้นก็รีบขี่ม้าสามศอกไปฟ้องพี่ชายซะเซ่ว่าฉันถูกแกล้งช่วยล้างแค้นให้ทีแบบนี้ไงยายคนติดพี่ เฮ้ย ฉันไม่แบ่งแยกชายหรือหญิงซะด้วยสิโดยเฉพาะตอนมีเรื่อง วิชาสำนักอามาโนะมาจังเคน เฮโฮ
เร็วจัง
อีริวิโซ จูรันโปโต
เฮ้ยแก อ้าว คุณชิน
อ่อนแบบนี้ก็อย่ามาดูถูกผู้ชายซิ เฮ้ยย่า ไอ้แมลงสาบบ้องตื้นที่สวมหนังเสือเนี่ย
มันเก่ง
ถ้าตอนนี้พวกเราเข้าไปช่วยยันนั่นอาจจะไม่เจ็บตัวก็จริงนะ แต่ว่า มันจะเกิดแผลในใจไปชั่วชีวิต แบบนั้นสำหรับนักสู้แล้วมันทรมานยิ่งกว่าตายสิคงเข้าใจสิ
แต่ว่า
ตอนนี้ต้องอดทนไว้ ถ้าหากนายชอบมายะจริงๆแล้วก็ ฉันเองยังต้องทนเลย
เอ้ย เฮ้ย
นี่พอสักทีเถอะ ผู้หญิงดื้อนะไม่มีใครเขาชอบหรอกนะเฮ้ยป้อง
นี่แก
นี่มายะ น่าผิดหวังจริงอย่างน้อยก็เอาคืนให้ได้สักหมัดอย่าผู้ชมทุกคนต้องเซ็งเซ่
คุณชิน
โอ้ ขอบคุณมากไม่นึกเลยว่าจะโผล่หัวมาเร็วขนาดนี้การแสดงเมื่อวานเล่นซะตัวสั่นไปหมดเลยนายเนี่ยเท่ดีนะ
ไม่เท่าวิชาของนายหรอก
โอ้ยที่อยู่ข้างๆน่ะมิซึโอมิคุงเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะยังตามหลังเขาต้อยๆเหมือนเคย
แกเป็นใคร บอกชื่อตัวเองมาก่อนสิ
เอาเถอะปีศาจไพ่นกกระจอกผมแดงท่านซานาดะมาซาฮิโร่คุงคนนี้ไม่เห็นแกอยู่ในสายตาหรอกที่ฉันมีธุระด้วยน่ะก็มีแต่พี่ชายคนนี้เท่านั้น
ขอถามแกข้อหนึ่งนะ คนที่ต้องจัดการสมาชิกของคาตานะคือแกใช่ไหม
ถ้าใช่แล้วจะเป็นยังไงอะฮะ
ไปเกิดใหม่ซะแล้วมาทำซ่าแถวนี้เจ้างั่ง
อืม
แก
มองไปที่ไหนกัน เจ้าปีศาจไพ่นกกระจอกผมแดง การต่อสู้ยังไม่รู้ผลเลยนะ ถ้าหากเจ้าไม่เข้ามาแล้วก็เราจะเข้าไปเอง เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเก่งจังเลยโอ้
ฮ่า เล่นมากไปหน่อยนะ
อย่ามาต่อตีกันแบบเฉมๆอย่างนี้สิพ่อเห็นแล้วอายแทนเลยนะ
หนวกหูหน้าทำไมท่านพี่ถึงต้องมาดูเวลาฉันมีเรื่องทุกทีเลยนะ ช่างเถอะน่า
ถ้าไม่อยากให้ทำแบบนั้นก็รีบจัดการให้มันจบๆไปซะสิ
แม้ปล่อยสิ
เอาหน้าเอาหน้า
อย่ามาแตะนะ
ผู้ชายคนนี้จะตายแล้วนี่ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลทีเร็วเข้า
ฮะอะไรอะไรฮะ
ขนาดนั้นเลย
มัวทำอะไรอยู่เร็วเข้าสิยังพอช่วยได้อยู่นะ
ไม่จำเป็นหรอก วิชาฝังเข็มคุซุโนะฮะโกกุคันเซโซ
คุซึโนะฮะ
แค่นี้ก็ปิดบาดแผลในช่องท้องไม่เป็นไรแล้วล่ะ ถ้าหากมัวแต่เลิ่กลั่กอยู่กับเรื่องนี้แล้วก็ อยู่ในโรงเรียนนี้ไม่ได้หรอกนะ มิซึโอมิคุง
ขอบคุณ คุณคุซึโนะฮะมาน่า เป็นแฟนของคุณชินสินะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอก ชินคุงน่ะออมมือให้แล้วล่ะ ถึงไม่มีฉันอยู่ก็ตามพอส่งตัวไปโรงพยาบาลแล้วก็คิดว่าไม่ถึงตายหรอกนะ
แต่ท่านั้นน่ะมันเป็นหนึ่งในท่าเทสึจิโค ใช้นิ้วแทงทะลวงกล้ามเนื้อไปถึงภายในเน้นส่งแรงทั้งหมดไปยังช่องท้องโดยตรงถือว่าเป็นวิชาสังหารเลยนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าออมมือหรือไม่ออมมือหรอก
<laughs> ผิดคาดเลยนะ
เอ๊ะ
บ้านทากายานางิต้นตระกูลกาโอคิชิโชเป็นผู้รวบรวมวิชาการต่อสู้ทั้งหมดแต่ไม่นึกเลยว่าบุตรชายที่เป็นผู้สืบทอดตระกูลทากายางิเป็นคนที่ใจดีขนาดเนี้ย
ถ้าพบกับมาซาตากะที่เป็นน้องชายจะยิ่งตกใจเข้าไปอีกนะครับเจ้านั่นน่ะหนักกว่าผมอีก <laughs> จะว่าไปหัวนั่นก็แค่เหม่อไปวันๆละมั้ง <laughs>
มิซึโอมิคุงวันนี้หลังเลิกเรียนว่างไหม
เออก็ว่างเหมือนกันครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณชินน่ะค่อนข้างจะขี้หึงด้วยถ้าเกิดรู้ขึ้นมาเนี่ยว่าผมไปอยู่กับแฟนของเขา2 ต่อ 2แล้วก็ผมคิดว่า <laughs>
เธอเองก็เก่งขึ้นอยู่หรอกนะ แต่ถ้าการต่อสู้ยังมีช่องโหว่อยู่ ก่อนอื่นก็คงต้องจำไว้ว่าท่าไหนจริงหรือเท็จกันล่ะนะ
พอสักทีเถอะนาท่านพี่
อะไรกันเล่าพอได้ไงนี่มันเรื่องสำคัญนะ ถ้าระดับม.ต้นแล้วก็แค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ถ้าหากคิดว่าจะมาใช้ที่โรงเรียนนี้แล้วก็
ก็บอกว่าพอแล้วไงอย่ามาทำเหมือนกับเราเป็นเด็กๆน่าท่านพี่ ทำไมถึงเข้ามาช่วยล่ะ ท่านพี่น่ะ คิดเหรือว่าเราไม่รู้ตัว ถ้าทำอีกไม่ยกโทษให้แน่
มายะ ที่จริงแล้วฉัน ไม่อยากจะให้เธอแข็งแกร่งขึ้นเลย เธอเน่ะ แค่อยู่ข้างๆฉันก็พอแล้ว ดังนั้น มาอยู่เคียงข้างฉันตลอดไปเถอะ
ว่ายังไงนะท่านพี่ ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
คุณคุซิโนะฮะอยู่ที่ไหนครับ คุณคุซิโนะฮะ ทำไมถึงให้มาที่อาคารเรียนเก่านะเนี่ย อ๋อ คุณ คุซิโนะฮะอย่ามาทำให้ตกใจกันสิครับ อ๋อ คุณคุซิโนะฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ
ก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอหรือว่าคนอย่างเธอน่ะยังกลัวชินคุงเขาอยู่นะ เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าเป็นท่าสังหารใช่ไหม ทุกทีก็อย่างนั้นแหละ คนคนนั้นพอเป็นเรื่องของมายะจังแล้วเราก็จะแยกแยะอะไรไม่ออกทุกที ถ้าหากไม่มีฉันอยู่ข้างๆแล้วก็ ป่านนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะฆ่าคนไปกี่คนละ สองคนนั้นเป็นพี่น้องที่แปลกมากเลยใช่ไหม แทนที่จะเรียกว่าพี่น้อง น่าจะเรียกว่าคู่รักที่ต่างมีใจให้กันมากกว่า
ตอนนั้นน่ะ ที่สะท้อนอยู่ในดวงตาของเธอ ไม่ใช่คู่ต่อสู้แต่เป็นคุณชิน ที่เธอมองอยู่เสมอก็คือชายคนนี้เพียงคนเดียวเท่านั้นเอง
รังเกียจฉันหรือเปล่าล่ะ
ไม่ครับ
โอ้เอาเป็นแถวนี้ก็ได้นะ จะคอยตามไปจนถึงเมื่อไหร่เจ้านักล่าคาตานะ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์คาตานะอย่างท่านอิชิมัตสึจะเป็นคู่ซ้อมให้เอง เฮ้ยอ่ะอ่ะเยอะอ่ะ อ่ะ โย
愛してねもっと愛してねもっと愛してよね。初めて眠れなかった。今すぐに会いたい。抱きしめられたぬくもりがずっとずっと消えなくて、あの日始まった恋、今でも変わらない。二人だけのこの時をただ大切にしたいから。愛してねもっともっと愛してねもっともっと愛してよねもっと私だけを見て。愛してねもっと愛してねもっと愛してよねもっともっとただあなたが好き。
มิซึโอมิมัวมองอะไรอยู่ มัวฟังอะไรอยู่ อย่าละสายตาไปจากฉันและนัตสึเมะชินสิ เทนโจเทนเกะตอนต่อไป ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ จงรับรู้ถึงพลังของความมืดซะ